เอาเลยครับ ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับซิกเกอร์แมนทีวี อ่าวันนี้เรามาอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Stirker สองพันสิบสาม อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้แล้วก็จะมาแข่งกับทีมของคิโดนั่นก็คือโรงเรียนเทโคคุกันนะครับอ่าต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่สู้กับไลมงไปนะครับ ก็ชนะ หกต่อสี่ไม่งั้นเฮ้ยอะไรวะเจ็ดต่อสี่ จำไม่ได้แล้ว นะ โอเค แล้วก็มาทุยกับอากิเฮ้ยทุยคุยดิเฮ้ยทุยอะไร เอาเฮ้ยเออนี่ไงได้แล้ว เออนี่แหละอากินะครับ manager นะครับของทีมไลมงนั่นเอง
サッカーっていいよね。
โอเคได้เงินมาสิบบาทเฮ้ย สิบเยน
ここからは俺の指示に従ってもらおう。
คุยกับโค้ช
お前たちのサッカーを見せてやれ。
คิบิกินะครับ กับ พูดผิดเรียกเรียกเป็นนิชิกิซะแล้วนี่ไงคิโดนี่ก็ก็คือ stadium ของโรงเรียนเทโกคุนั่นเองนะครับ มาแข่งกันเลยเพื่อเป็นการเสียเวลา <coughs> มา ในทีมของเราก็จะมีซังโกคุนะครับแล้วก็ไอ้อ้วน นะครับแล้วก็ อะไรโนโนะนี่แหละ แล้วก็ชินสุเกะแล้วก็คาริยะแล้วก็ไอ้นี่ไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วก็เทนมะแล้วก็นิจิกิซุรุงิแล้วก็ ซุรุงิไอ้นั่นชินโดแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้ดีครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลย มาเทโกคุมึงคิดว่าเฟี้ยวเหรอวะ
試合開始だ。
ฮะ มาสิมาเลย
どんな熱い戦いを見せてくれるのか。
ส่งบอล ส่งบอลนี่เฮ้ย
悪魔啓太でお送りします。
ตอนนี้ผมเริ่มเล่นเป็นมานิดนึงแล้วนะครับ
手応えねえな。
ไอ้เชี่ยเสียงมันก็สะดุดชิบหายเลยเอาเลยปัดกว่าแล้วต้องปัด เตะต่อเลยเตะต่อเลยเอาเฮ้ย
両者とも一歩も譲ら
ชิบหายละไอเพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่ง เอาเฮ้ยแยกได้เอา
攻めるぜ。
มันจะพูดว่าแยกได้สวยละ
止めるだろ。
สไลด์เอา ซังโกคุรับให้ได้ซังโกคุสวย
ナイスセーブだ。
เอาเลย
みんな
พี่เบิ้ม
頑張って。
โอเคใช้ไซวินโดเลยก็ได้ สวยเดี๋ยวมึงเจอไซวินโดกู ไปเลย ไซด์
サイドワインダー
นี่คือก็แค่ลูกเขาแค่ลูกเปิดของเกมนะครับผมจะไม่ซ้ำไม่อะไรเลย ไปเลย full power shield เหรอขึ้นมาเฟี้ยวเหรอวะ โอ้โห เห็นไหม เห็น โอ้โห แค่นี้ก็ไม่รับไม่ได้อะดูดิ ท่าสองกับท่าสองนะ เออ เขาบอกว่าถ้ารับนี่มันจะแข็งแกร่งกว่านะครับ อ่า
帝国学園のキックオフで
อย่างนั้นก็ทำได้ดีมากนะหัวฟ้าออกขาวๆ ตอนนี้ส่งให้ซูรุงิ เอาเฮ้ย เอาไม่ เอามันก็โง่เกิน โอ้ โอเค
調子が良さそうです。
ชินโด ชินโด เอาเลย ขี้เกียจส่งให้ซูรุงิ เข้าแน่นอนยังไงก็เข้า ถ้ามันไม่ใช้ ถ้ามันไม่ใช้บีดแฟงไม่ยังไงก็เข้า เอาเลย โอเค ใช้ฟู ใช้ฟูพาวเวอร์ชิว เข้าแน่นอน ไอ้ผู้รักษาประตูเกนดะโง่ๆ เข้าไปเลย
決まった
อ๋อ มันทำไม่ได้ยังไงวะ อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ เออ
学園のキックオフで試合再開です。
มา รุ่นพี่ชื่ออะไรไม่รู้ เอาเฮ้ย เทนมาเอาดิ เอาเฮ้ย กูจะส่งไปให้ตรงนี้นั่นน่ะ โอ้โดนแย่ง ท่าอะไรวะ สไลดิ้งสังหาร ชินโด เทนมะ แย่งสวย
スパイラルトロー。
มึงแย่งมากูแย่งกลับครับ เชียวลมโชย โอเค เปิดโหมดแป๊บ อ่า ได้เวลาเปิดโหมด โชว์เทพไปหนึ่งสเต็ป เอาให้ เอาให้ ชิบหายละ โดนแย่งไปได้ไงวะ โอ้ โหมดกูหายเลย Illusion Ball เอะ เอาเฮ้ย เอาเลย The Mist แม่งมิดจริงครับ แม่งเงียบชิบหาย แม่งมีควันแล้วแม่งเงียบ ควันหรือหมอกอันนี้ก็ไม่รู้ กูนึกว่าจะใช้คาถามหารันจวน นี่เกี่ยวอะไรกันวะ โป๊ะ ชินโดยิงเข้าไปปัดได้เลยครับ ชินโด ชินโดแย่ง เอาเฮ้ย เชนมะแย่ง เอาเฮ้ย มันจะไอ้นั่นแย่งยากเกินไปแล้ว กองหลังมันต้องแย่งได้ เอาเฮ้ย โอ้ ว่าจะยิงสักหน่อย เอายา ยา โอ้ยเหี้ยเอ้ย ฟึบ เห็นมะวิ่งมา โป๊ะ สวย ส่ง เอาเฮ้ย แย่งก็ได้วะ เอ้า มันเล่นลูกอะไรวะเนี่ย มา ส่งให้ชินสุเกะไป เอาชินสุเกะ stamina หมด ไม่หมดหรอก เหลือครึ่ง ทำอะไรไม่ได้ เอาเฮ้ยแม่ง จีต้องใช้ถึงมรณะแล้วว่ะแม่งตอนสองต่อเลย ดิง มรณะ ไปเลย ถ้าไม่โดนบล็อกไว้ทัน ไม่ใช้ครับโอเตจิโมเราดูไอ้ผู้รักษา เราดูว่าไอ้เกนดะจะรับได้ไหม ได้ full power คิว เอ้ามึงรับไม่ได้เนี่ยนะ ฮะ มึงรับดิ่งมรณะไม่ได้ ที่สุด
帝国学園のキックオフで試合再開です。
มาเลย แจ้ง เอา รู้ละลูกลูกยิงนี้คือลูกยิงอะไร เพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่งใช่ไหม ไม่ทันหรอก กูวิ่งก่อนเลย เอาเลย ไอ้เกนดะ โตเต็งชิโม ไปเลย เอามึงใช้ท่าหนึ่งรับเลยนะ power shield เนี่ยนะ โอ้ ยังไงก็เข้า ฮะ มึงใช้ท่ารับไม่ได้ละ เอาเฮ้ย วินโดว์อยู่ๆก็ขึ้นมา โอเค มันเขี่ยบอลแล้วครับ เอาเฮ้ย มึงแย่งไม่ได้ได้ไง ชิบหายละ ผมรู้ว่าท่านี้ท่าอะไร ไม่เข้า ไม่เข้า อย่าเข้า มึงอย่าสวย เห็นไหมแย่งสวย คาริยะ คาริยะ เอาเลย คาริยะกูทนเว้ย มึงมาดิ ไออะไรหนำๆไม่รู้ เคลมมั่ว เฮ้ยเสื้อภาษาญี่ปุ่นแม่งโคตรเท่เลย เฮ้ยใส่วินโดว์ใส่วินโดว์ เอาเลย นี่ผมจะพยายามให้มันรับได้ใช้มือเปล่ารับได้ เราดูมันจะรับได้เปล่า มือเปล่าครับ มือเปล่า โอ้
遅かったな。
ยังไงก็รับไม่ได้ผมบอกแล้ว ท่าหนึ่งกับมือเปล่า ถ้ามันไกลกว่านี้สักหน่อยก็น่าจะรับได้ ถ้าเป็นสึนามิบูทไม่ไม่แน่อะ ไม่แน่ว่าจะ รับได้ กูใช้ท่านี้แทน จะวิ่งออกทำไม อย่าเรียกว่าว่าท่าขี่บอลแล้วกัน ท่าขี่บอลถ้ามีน้ำ ถ้าเป็นท่าแย่งจะมีวานออกมา โคตรชอบอ่ะ โป๊ะ นี่ไง อ่ารับได้ โอเค ยังหมดครึ่งหลังอยู่แล้ว เทนมะเทนมะเอาเฮ้ย มึงมาดิ เอาเสมอกันเหรอ ชิเอ้ยชิซุเกะสวย เราดูผมจะลองใช้ท่านี้ลองดูเขาบอกว่ามันเป็นท่ายิงไกล ปิดตัวลิงจำ โอเค ผมจะเป็นซ้ำแม่อะไรเลยนะ รอดูนะครับว่า power shield จะรับได้ไหม โอเค power shield รับได้ไม่ใช่ไม่ใช่ท่ายิงไกลเป็นท่าส่งนะครับ อ้าวเฮ้ย มึงเล่นอย่างนี้ได้ไงวะ โอ้ห้าต่อศูนย์โอ้โหแรกห้าต่อศูนย์แล้วเออ อะไรกันเฮ้ย โอเคเล่นต่อ
さあ後半戦始まりました。
มาดูกัน ขอเปิดโหมดหน่อยละกัน นัดส่งให้นิชิกิแม่งเลย นิชิกิ นิชิกิอ้าวเฮ้ย
一方的な試合に
นิชิกิ stamina หมด ไปเลยเทนมา ความเร็วลมมาแล้ว ต่อด้วย ไอ้นั่นอะไรวะ โปเตงชิโม ความเร็วลมมาแล้วต่อด้วยโปเตงชิโม สวย โปเตงชิโม
フォルテシモ。
โอ้ ก็ไม่น่าใช้โปเตงชิโมใส่ด้วยเลย
ハットトリックだ。当然だ。
โอเคน่าจะได้แล้วแหละ ชินโดโปเตชิโมครับฉายา
試合再開です。
โอเคพี่หัวขาวไปแย่ง และให้ซูรุงิ เอาเฮ้ย พี่กำแพงเมืองจีน แย่ง เฮ้ยพี่บุพี่เบิ่มแย่ง กำแพงเมืองจีน โอ้โหอย่างเฟี้ยวเลย ซูรุงิเอาดิ เอาเฮ้ย เอาให้พี่บ่าวแย่งดิเฮ้ยเทนมะ เอาสไต เออมึงไม่ไม่รอดคิริโนะกูหรอก โอ้กว่าจะจำชื่อมันได้คิริโนะเอ้ยเดอะมิดไปดิ วายกูได้โว้ย ซูรุงิอยู่ตรงนั้น ซูรุงิวิ่งไป เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้โห แม่งโดนสไลด์ซะขนาดนั้น
ナイスセーブだ。
ซูรุงิ สวยซูรุงิเอาเฮ้ย จะเตะเล่นแล้วกัน ลูกนี้ เอาเฮ้ย มันใช้ท่าอะไรวะเนี่ย สไตล์เหรอ อ๋อ แท็กเคิล เอาเฮ้ย กูว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ พ่อมึงใช้ท่าสามไอ้สัตว์ยืนนิ่งเนี่ยนะ ไม่ใช่รุนแรงเกิน ฟาวไหมฟาว <laughs> โอ้ พี่เบิ้มไม่แย่งเลย เอาเลย ไม่แย่ง เอาดิ เอาดิ ใครจะรอดจากคาริยะกูได้ ทั้งท่าสองทั้งท่าสามแม่งก็โหดไปหมดอะ ท่าบล็อกแล้วก็ท่าสู้แม่งโหดไปหมด
止められない。
เหมาะกับกองหลังจริงๆ เอาเฮ้ย เกินไป ไอ้เหี้ย เอาดิ
一方的な試合になってきました。
กูขอเปิดโหมดแล้วส่งให้นิชิกิหน่อยละกัน นิชิกิ ไม่ได้ฉายมานานแล้ว เอาเลยดาบบรรพบุรุษเลย เอาเลย ดาบบรรพบุรุษเลย ดาบบรรพบุรุษ ไปเลย Full Power Shield โอ้
ゴール。
เอาเลย นี่ไง ใช้ Windows วี ทู ไปเลย เอาเลย
甘いな。
ไปสิ ไปเลยใช้ Windows ใส่ Windows วี ทู
強烈な
อย่าไหนกะ บิด โอ้ บิดแฟงมึงฉายเลยนะ น่าจะเป็นท่าต้องห้ามเอา ฮะ มึงรับใส่ Windows ไม่ได้ โอ้ โคตรเฟี้ยวเลยพี่บ่าวแม่งท่าสองใส่ Windows รับไม่ได้ ทุยบิดแฟงรับไม่ได้
さあ追いつけるか。
มันสุดยอดเกินไปละทีมพวกมึงเนี่ย กูไม่ให้ปล่อย กูไม่ปล่อยให้มึงใช้หรอกเฟนฟินจักรพรรดิที่สาม เอ็นที่หนึ่งอะ เอาแย่ละ
スパイラルドロー。
มาเคลียร์ลมโชยไป
まさに鉄壁のディフェンス。
สุรุงิ เอาเฮ้ย โอ้ โดนท่านี้อีกแล้ว ท่ายิงไกลซะด้วย
ショット。
なんというシュート。
ไม่รู้ว่าโกจะรับได้หรือเปล่า ใช้กำแพงธรณีนี่แหละ เพราะว่ากรเป็นท่ายิงไกล กำแพงธรณี ไอ้กำแพงเมืองจีนเอาดิ เฮ้ย กูรู้แล้วเอาเฮ้ยชินโดมันมีท่าสู้ เออใช้ชินโดมันกองหลังก็น่าจะได้แหละ โอ้โหโคตรเท่เลยท่านี้ผมโคตรชอบ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เตะเข้าโกแม่งเลย โอ้ เอาดิ เอาดิสไลด์เลย เอาเหี้ยเอ้ย สวยกำแพงเมืองจีนได้ ดีนะที่มันไม่สู้ เอาเลยกำแพงเมืองจีนเลย นี่ไงส่งให้นี่ไงส่งให้ โอ้โหลูกหล่อก็มีเอาเฮ้ยโอ้ โห กระทืบเท้าไอสัตว์จะตัวใหญ่ด้วย มาส่งให้ซูรุมิแล้ว เนวิลบลัสไปเลย ไม่ไม่กลัว stamina หมดครับ เดวิลแบล็ค ไปเลย ไม่เข้ากูไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ไม่เข้าให้กูกราบตีนเลยไม่ไม่ใครไม่เข้ากูให้กราบตีนเลยอะ อ่ะไอ้ทุยไม่เข้ากูกราบตีนเลย บีดแฟงแล้วไงอ่ะโอ้บีดแฟงก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ จะไม่ใช้กับประตูไอ้พวกโกสามคนเหนียวหนืบอะแม่งยังไงก็ เออ ชิวๆเก้าต่อศูนย์ละ นักฟุตบอลอะไรมันโหดขนาดนี้วะ เอาเฮ้ยฟาวโอ้
ファウルを取られました。
โป๊กเอาเฮ้ยคุณนึกว่าจะส่งไปไกล นี่ไงส่งให้ มันมีท่าสู้ไปก็ใช้ไป เดี๋ยวกูส่งท่าหนึ่งให้ไอ้นั่น โอ้เท่ท่านี้ก็เท่เหมือนกัน
ここは鮮やかに突破した。
ไอ้ปานีด เอาเฮ้ย เทนมาแย่ง เอาเทนมาแย่งไอ้ ไอ้มันชื่อว่าอะไรนะ อย่าเข้าอย่าเข้าพี่เบิ้มอย่าโอ้ สไลดิ้งสังหารอีกแล้ว
キラースライド。
ท่าหนึ่งแล้วคิดว่าเฟี้ยวเหรอวะ
ここからはロスタイムです。
เอาเฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย โป้มโอ้โหปัดนี้ทำเป็นปัดนี้ เอา แกล้งได้ครับอืมท่าปลาวานนะครับ
キラーホエール。
ท่าขี่ปลาวานหรือเปล่าไม่ใช่ถีบปลาวาน เอาเลยชินโด ได้แล้วนะได้แล้วนะ ไปเลยโปเตนชิโม
フォルテシモ。
เฮ้ย โคตรเฟี้ยวเลยท่านี้โคตรชอบยังไงก็เข้าเป็นแบบนี้ Full Power Shield ยังไงก็เข้าอะตรง อ้าว ไม่เข้าได้ไงวะ โอเคจบครึ่งหลังแล้วเย้ชนะเว้ยชนะไปด้วยสกอร์เก้าต่อศูนย์นะครับสำหรับ ไลมง กับเทโคคุนะครับ อ่า โอ้เก้าศูนย์ได้ไงวะเออ เอาครับเป็นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้มันคงต้องมีเพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ